ผู้ชายแบบไหนคู่ควรที่คุณจะรัก ข้อหนึ่งผู้ชายที่รักคุณโดยไม่มีเงื่อนไข ผู้ชายที่รักเราโดยไม่มีเงื่อนไขนะคะ เขาจะรักในแบบที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน เชื้อชาติ ศาสนาอะไร การศึกษาสูงต่ำแค่ไหน รวยหรือว่าไม่รวย สวยหรือว่าไม่สวย นิสัยจะเป็นยังไง เขาก็รักคุณ นี่คือผู้ชายที่คู่ควรที่คุณจะเก็บรักษาไว้ คู่ควรที่คุณเนี่ยจะเลือกเป็นแฟนนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าสาวๆมีผู้ชายแบบนี้อยู่ข้างกาย อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะ เพราะว่าผู้ชายแบบนี้หายากมากๆเลย เวลาที่เขาให้อะไรคุณเนี่ย เขาจะให้ด้วยความรัก เขาจะให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาจะรักคุณให้ความรักคุณไปโดยที่เขาไม่หวังว่าเขาจะได้รับความรักเนี่ยกลับคืนมาหรือเปล่า ผู้ชายแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ ข้อสอง ผู้ชายที่ปฏิบัติกับคุณด้วยความรัก สาวๆจะสามารถรู้ได้แหละว่าผู้ชายคนนี้เขาปฏิบัติกับคุณดีหรือเปล่า อย่างเช่นนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย เขาคอยดูแลปกป้องคุณด้วยความรัก เขาเอ่อดูแลคุณเป็นอย่างดี เวลาที่ไปไหนไกลๆด้วยกันเนี่ย เขาจะปกป้องดูแลคุณ ปฏิบัติกับคุณ ทำกับข้าวให้คุณทานนะคะ แล้วก็แบบว่าดูแลทุกอย่างให้กับคุณ คนที่ treat เราปฏิบัติกับเราด้วยความรักเนี่ย หมายความว่าเขารักคุณด้วยด้วยใจที่แท้จริงนะคะ ไม่ว่าเขาจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย เขาก็ยังทำดีกับคุณ เพราะเขารักคุณนั่นเอง ผู้ชายแบบนี้สมควรที่สาวๆจะรักนั่นเอง ข้อสาม ผู้ชายที่ใจดีกับคุณ หายากมากๆนะคะ ผู้ชายที่ใจดีกับเรา ไม่ว่าคุณจะโกรธ คุณจะงอนเขา คุณจะเหวี่ยงเขาเนี่ย เขาก็ยังคงยิ้ม เขาก็ยังคงใจดีกับคุณอย่างเช่นเคยนะคะ เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรเนี่ย เขาจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ข้างคุณ ปลอบใจคุณ เวลาที่คุณทุกข์ใจร้องไห้ เวลาที่คุณผิดหวังอะไรเนี่ย เขาจะไม่จากคุณไปไหน เวลาที่คุณป่วย เวลาที่คุณไม่สบาย เขาจะอยู่ข้างๆคุณ ผู้ชายที่ใจดีกับคุณเนี่ย เห็นคุณเมื่อไหร่ก็ยิ้ม เห็นคุณเมื่อไหร่ก็แบบว่าหัวเราะมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณ ผู้ชายแบบนี้สมควรที่สาวๆจะเลือกเป็นคู่ชีวิตเป็นแฟนนั่นเอง ข้อสี่นะคะ ผู้ชายที่ให้เกียรติคุณในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง ผู้ชายที่ให้เกียรติเรานะคะ คุณนุชพูดทุกคลิปเลย หมายความว่าเขารักคุณด้วยหัวใจที่แท้จริง เขาให้เกียรติคุณไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังนะคะ อยู่ต่อหน้าคุณเขาก็ให้เกียรติคุณ พูดจาดีกับคุณ ชมเชยคุณ อยู่ลับหลังคุณ เขาจะไม่เอาเรื่องที่คุณทำแบบง้องแง้ง เรื่องที่คุณไร้สาระ เรื่องที่คุณเนี่ยเหวี่ยงวีนเขาเนี่ยไปพูดวิพากษ์วิจารณ์ให้คนอื่นฟัง คนที่ให้เกียรติคุณเวลาที่คุณเนี่ย ต้องการจะปรึกษาอะไรเขาเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำด้วยความรัก ผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่สาวๆคู่ควรที่จะรักมากๆเลยนะคะ คู่ควรที่จะเก็บรักษาไว้เป็นคู่ชีวิต ข้อห้าผู้ชายที่ซื่อสัตย์ไม่ว่าจะต่อหน้าและลับหลังข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ผู้ชายที่ซื่อสัตย์กับคุณเนี่ยเขารักคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสมัยนี้ก็หายากมากๆนะคะ ผู้ชายที่ซื่อสัตย์เนี่ยลับหลังคุณเนี่ยก็ไปพูดคุยกับผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมคะไปแชทกับผู้หญิงคนอื่นไปเดทกับผู้หญิงคนอื่นแต่ผู้ชายที่รักคุณด้วยหัวใจเขาซื่อสัตย์กับคุณมีอะไรเขาก็พูดกับคุณมีอะไรเขาเล่าสู่กันฟังเนี่ยคุณเนี่ยควรที่จะเก็บรักษาผู้ชายแบบนี้ไว้อย่าปล่อยให้หลุดมือถึงแม้ว่าหน้าตาเขาจะไม่หล่อแต่เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์เนี่ยเหมือนกับสาวๆเนี่ยถูกลอตเตอรี่ถูกลอตโต้เลยนะคะที่มีผู้ชายมีแฟนที่ซื่อสัตย์เนี่ยเป็นคู่ชีวิตเป็นสามีและนี่ก็คือนะคะผู้ชายแบบนี้แหละที่สาวๆคู่ควรที่จะรักคู่ควรที่จะเป็นแฟนเป็นสามีแล้วก็เป็นคู่ชีวิตนะคะลองเช็คดูนะคะว่าแฟนของสาวๆเนี่ยมีทั้งห้าข้อนี้หรือเปล่าคอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะด้วยรักจากคุณนุชค่ะ